ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชม ขอมันสองคลิปเลยนะ <laughs> ขอมันสองคลิปเลย ผมผมตัดแยกๆไปนะโอเค มันเหลือแค่อีกสองด่านเองเว้ย มันเหลืออีกด่านเดียวด่านนี้ อีกอีกกับคลิปนั้นกับคลิปนี้นะครับจบเลย สำหรับด่านนี้นะมาครับ ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสี่เล่นก่อนเพื่อนนะ <laughs> กะว่าจะเล่นเป็น ด่านเดียวพอไง แต่เอาไหนๆก็มันมันเรียงมาแล้วก็เรียงให้มันหมดเลยก็แล้วกัน ประมาณนั้น เออ ตาเป็นตอนไปนะครับนะ ไม่เอาใส่รวมกัน โอเค โอ้โหเหมาหมด รีบๆเลย จึ๊บเอ้าโดดแล้วยากอะไร จึ๊บ เฮ้ยอย่าพลาดนะเออมันครบเป็นครบครบอือหือ ครบพอดีใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe